ระบบใหม่เครดิตติดลบเริ่มแล้ว สวัสดีครับผมเจษเด็กส่งแกงนะครับ ก็พบกันอีกแล้วนะสำหรับวันนี้โหผมงอกเต็มหัวเลยไม่งอกได้ไงอะปีนี้ 30 แล้วนะครับเกมมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็วันนี้วันที่ 21 กุมภาพันธ์นะแล้ววันนี้นะครับก็มีอัปเดตใหม่ จะมีเป็นข้อความลับนะครับสำหรับเพื่อนๆที่วิ่งงานเยอะนะเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจระบบกันนิดนึงแล้วกันระบบนี้นะครับก็จะมีสำหรับพี่ๆบางคนนะคือสุ่มมาให้เนี่ยก็จะได้ข้อความแบบนี้นะครับระบบนี้นะครับจะทำให้พี่ๆคนขับนะสามารถวิ่งงานได้ไม่ว่าเครดิตจะเหลือน้อยแค่ไหนนะหรือว่าจะติดลบเป็นสีแดงแบบนี้เลยนะวิ่งงานได้ตลอดนะครับโดยไม่ต้องเสียเวลาเติมนะก็สามารถวิ่งงานจนค้างงานค้างยอดเครดิตเนี่ยติดลบได้สูงสุดที่ลบ500 บาทเลยนะ โคตรดีนะครับโดยที่ไม่ต้องเติมเครดิตอะไรเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาวิ่งงานไปเรื่อยๆนะครับจนเครดิตติดลบได้สูงสุดที่500 บาทนะซึ่งนะครับเพื่อประโยชน์สูงสุดในการทำงานของพี่ๆไรเดอร์นั่นเองนะครับแม้นะครับคือ ต้องเติมเครดิตที่ติดลบทั้งหมดนะทั้งหมดเลยในวันนี้นะครับก็ต้องมีเครดิตสำรองล่วงหน้า50 บาทนะก็คือไม่ว่าจะวิ่งงานจนเครดิตติดลบภายในวันนี้นะครับวิ่งกี่ตัวก็ได้นะจนติดลบสูงสุด500 บาทเนี่ยพอจะทำงานเช้าวันพรุ่งนี้เนี่ยต้องเติมเครดิตติดลบค้างไว้นะ แปะเข้าไปวันพรุ่งนี้นะแล้วก็ต้องมีเงินเพิ่มอีกรองเครดิตอีก50 บาทนะในวันถัดไปเสมอนะเพื่อรับงานในวันต่อๆไปนั่นเองนะครับซึ่งโอ้ผมว่าดีมากเลยนะสำหรับพี่ๆสายไหลที่ต้องเสียเวลาเติมบ่อยๆนะเดี๋ยวมาดูสิทธิที่จะได้รับการถูกเลือกนะครับ สิทธินี้นะครับจะถูกสุ่มคัดเลือกนะแน่ใจว่าเป็น ด้วยตำแหน่งโปรพัทหรือว่ายอดเงินที่วิ่งนะครับหรือว่าคะแนนไรเดอร์อันนี้ยังไม่แน่ใจนะครับยังไม่มีข้อมูลเผยมานะครับรู้แค่ว่าสิทธินี้ถูกสุ่มนะครับมาดูข้อดีในการ มีระบบแบบนี้นะครับก็คือ1นะครับประหยัดเวลา การที่เราจะวิ่งงานทุกๆวันนะครับไม่ต้องเสียเวลาแบบว่าเติมเครดิตทีละ300 500เอาวิ่งงานตัวนึงหมดอีกแล้วต้องเติมใหม่อีก300 500นะครับไม่ต้องเติมบ่อยๆหลายรอบนะครับแล้วก็รวมไปถึงวันที่แอปธนาคารล่มนะครับต้องสำรองเติมเครดิตทีละพัน 2,000ไม่ต้องสำรองเติมเครดิตไว้เป็นยอดเงินสูงๆนะซึ่งสมมติว่าเราเติมเครดิตไว้เยอะๆเนี่ยบางทีอาจจะ โดนระงับสัญญาณโดยแบบที่ไม่รู้ตัวนะไม่ว่าจะเป็นทั้ง3วัน7วันหรือว่าถาวรเนี่ยมันก็เสียเวลาในการถอนเงินคืนนะครับหรืออาจจะแบบว่าถอนเงินไม่ได้เลย ก็เป็นข้อดีนะครับสำหรับเรื่องนี้นะข้อ2นะครับก็คือลดความถี่ที่จะต้องเติมเครดิตในแต่ละวันนะสามารถรับงานได้ต่อเนื่องเลยนะครับอาจจะวิ่งไปไหลไปเรื่อยๆไม่มีหยุดเลยนะครับติดลบด้วยสูงสุดที่ลบ500 บาทนะส่วนข้อเสียเนี่ยที่ลองสอบถามมาสำหรับเพื่อนๆนะก็คือโดยเพื่อนๆส่วนมากที่คุมโซนกันนะครับรวมถึงตัวผมเองเนี่ยจะไม่เติมเครดิตไว้เยอะนะครับอาจจะเติมไปที่150 200ประมาณนี้นะเพื่อจะรับงานที่มีราคาถูกนะเช่นพวกกาแฟอเมซอนสักแก้ว2แก้วข้าวสัก 3-4 กล่องเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณ100ถึง200 บาทนะครับจะทำให้งานที่มีราคาสูงเนี่ยเราอะมองไม่เห็นนะถ้าเป็นงานตัดเงินสดอะไรเงี้ย พอได้รับระบบเนี่ยเครดิตติดลบอะไม่ว่างานที่จะมีมูลค่าสูงเท่าไหร่นะครับ สมมุติเราตั้งไว้500เนี่ย เราก็จะเห็นงาน 500 เหมือนกับไรเดอร์ที่เขามีเครดิตสูงๆเลย เพราะฉะนั้น ก็ ซวยเลย ถ้าเจอแบบนี้นะ ใครที่ทำรอบนะก็ต้องทำใจเลยนะครับ ไม่ว่างานจะมีมูลค่าเครดิตสูงแค่ไหนเนี่ย เรากดได้ก็เรียบร้อยนะครับ ข้อเสียที่เห็นก็จะประมาณนี้นะ ใครที่ถูกคัดเลือกมาวันนี้นะครับ ไม่ว่าจะ ลองวิ่งมาแล้วติดลบเท่าไหร่ หรือว่ามีข้อดีหรือข้อเสียไงก็ลองมาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆที่ยังไม่ได้รับเลือกกันนะครับ ว่ามันดียังไง มันมีข้อเสียยังไงนะครับ ก็ฝากหน่อยแล้วกันนะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ